พี่นึ่งพี่นึ่งโชว์หมวกหน่อยสิอันนี้พี่นึ่งใส่หมวกอะไร โอ้ใส่หมวกแม็กควีนนะชกมวย ชกมวย จึกจึกกระจึกจึกกระจึก อ่าหมุนไหล่สิหมุนไหล่ <laughs> อ่ะเตะเท้าเตะเท้า <laughs> อ่ะกระโดดกระโดด <laughs>
สาม สี่
ที่ห้า
เจ็ด ห้าสี่
เย่เก่งจังเลย อ่ะท่องกอไก่ให้ฟังหน่อยสิ กอไก่ชอช้างอ่ะ โอ้ถอดหมวกละ โอ้ให้แม่ใส่ให้ใหม่ อ๋อให้แม่ใส่ อ๋อแม่ใส่ เอาแม่ใส่แล้วอุ้ยหล่อไหม ใส่ให้แม่หน่อย ไม่ใส่ แล้วดูน้องถอบนะคะ น้องถอบ น้องถอบเป็นแมง แมงบุญ เดี๋ยวนะ อ่า พี่นึ่งรักน้องหน่อย โชว์หน่อยสิ พี่นึ่งรักน้องโชว์หน่อย อันนี้รักแล้วเหรอ อ่ะรักหน่อย โอ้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  นี่คือท่ารักน้องของเขานะคะ โอ้ โอ้ น้องถอบยิ้มหวาน ถอบสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ ดูถอบถอบก็รักพี่ <laughs> ระวังนะ ทำน้องค่อยๆนะ โอ้น้องไม่ไหวแล้วน้องอึดอัดลูก ออกมาเลยออกมาเลย โอ้พี่น้องสองพี่น้องฟัดกันนะคะ พี่นึ่งทำอะไร ทำอะไรน้องน่ะ ค่อยๆค่อยๆอืม <laughs> ซูโม่ซูโม่นึ่งกับซูโม่ถอบ โอ้ตายละตายละตายละครับนึ่งค่อยๆ